เรียกได้ว่าเป็นการลดราคาที่ฉ่ำสถานวงการยานยนต์สุดๆ เมื่อเรเว่ ออโตโมทีฟผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD เจ้าเดียวในไทย จัดแคมเปญลดราคาฉลองเปิดตัวโรงงานผลิตแห่งแรกในบ้านเรา โดยการลดราคารถยนต์ไฟฟ้า Atto 3 อย่าง Extended Model Year 2023 จะเปิดตัวอยู่ที่ 1,199,900 บาท ลดเหลือ 859,900 บาท ส่วนรุ่น Standard Model Year 2023 จาก 1,099,900 เหลือแค่ 799,900 บาท สรุปง่ายๆ คือรถรุ่น Atto 3 หั่นราคาลงมาเยอะมาก ตั้งแต่ 90,000 ไปจนถึง 340,000 เลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าดีใจสำหรับคนที่กำลังเล็งๆจะซื้ออยู่ แต่พอตัดภาพไปที่คนเพิ่งถอยรุ่นที่ว่าออกมาหมาดๆ บอกเลยว่าหัวเสียแล้วก็ช้ำใจไปตามๆกัน จนมีลูกค้ารายหนึ่งขอลุกขึ้นมาระบายผ่านกลุ่ม BYD Atto 3 Club Thailand ว่าเพิ่งออกได้ 2 วัน ยังไม่ทันได้ชาร์จแบตเตอรี่ วันนี้ลดไปแล้ว 90,000 การตลาดอะไรครับเนี่ย ส่วนอีกรายบอกกับสื่อว่า เธอซื้อรถ BYD Atto 3 รุ่น Extended Range Model Year 2023 ในราคา 949,000 แต่ 7 วันต่อมาบริษัทกลับออกโปรโมชั่น ลดราคาเหลือ 859,900 บาทซะงั้น จนต้องระบายออกมาว่า ขับรถได้อาทิตย์เดียว เหมือนเอาเงินเก็บ 90,000 โยนทิ้งไปเลย แน่นอนว่าเงินส่วนต่างที่ลดลงไปเฉียดแสนเป็นจำนวนที่เยอะมาก เอาไปทำอะไรได้อีกตั้งเยอะ จนผู้คนสงสัยกันหนักมากว่า อะไรทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าดิ่งฮวบได้ขนาดนี้ ซึ่งกูรูอย่างรองศาสตราจารย์ดร.ยศพงษ์ ลออนวลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาความยั่งยืน หัวหน้าศูนย์วิจัย MOVE มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และนายกสมาคมกิตติมศักดิ์สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ช่วยวิเคราะห์ไว้ให้แล้ว เพื่อให้เข้าใจแนวโน้มตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา
มันน่าจะลงได้กว่านี้อีกด้วยซ้ำในมุมผมนะในอนาคตเขาตั้งด้วยราคาเดิมเนี่ยแล้วคนที่เข้ามาในตลาดใหม่เนี่ยเขาทำราคาต่ำกว่าเขาก็ขายไม่ได้อยู่ดีพอเขาขายไม่ดีเขาไปไม่ได้นั่นเป็นเรื่องการแข่งขันนะถ้าเรามองภาพนี้ก่อนว่ามองจากเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการแข่งขันโดยภาพรวมผู้บริโภคไม่นับคนที่ซื้อไปก่อนนะที่รู้สึกเสียใจหรืออะไรก็ตามแล้วในภาพรวมเนี่ยตลาดมันก็คือราคามันก็ถูกลงแล้วก็จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP บอกว่า ตั้งแต่ปีก่อนคือปี 66 จีนสามารถผลิตและขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศได้ถึง 9.5 ล้านคัน ส่งออกอีก 1.2 ล้านคัน โดยการผลิตและส่งออกที่มากขนาดนี้ เลยทำให้บริษัทรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของจีนหลายเจ้า ตัดสินใจปรับราคาลง 5-10% เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการขาย ราคาก็เลยลดฮวบอย่างที่เห็น บวกกับความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ถือว่าคือสินค้าด้านเทคโนโลยี เลยไม่ต่างอะไรจากเทรนด์ของสมาร์ทโฟน ที่ต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ และพอมีสเปคใหม่ออกมา รุ่นเก่าก็ราคาตก และพอถึงจุดที่เทคโนโลยีพัฒนาไปสุดทางถึงจุดอิ่มตัว สุดท้ายราคามันก็จะทรงตัวเอง แ
ตัวถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็คงจะไปเปลี่ยนฟีเจอร์ข้างในมันก็คงไม่ต่างอะไรกับมือถือที่เราซื้อกันอยู่เนาะราคาก็อยู่ประมาณเนี้ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วทุกปีมันก็จะมีสเปคใหม่ขึ้นมาถูกไหมครับนั่นก็คล้ายกันกับรถยนต์ก็คือแนวโน้มก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ไปสุดทางของรถยนต์ไฟฟ้ามันยังมีโอกาสพัฒนาอีกครับ
อย่างที่จะเห็นได้ในตอนนี้ว่า ราคารถ EV มันเข้าใกล้รถยนต์น้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การจะเทียบว่าราคาถูกหรือแพงกว่ากัน มันก็เป็นเรื่องยากเพราะแต่ละค่ายรถก็มีสเปค มี branding และบริการหลังการขายที่ต่างกัน แต่ถ้าจะให้แนะนำคนที่กำลังมองหามาขับสักคัน ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ไฟฟ้า แนะให้ตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าจำเป็นหรือเปล่า ถ้าคิดแค่จะซื้อมาขายไป ภายใน 1 หรือ 2 ปี บอกเลยไม่แนะนำให้เสียตังค์ ส่วนเรื่องราคาในภาพรวม ดร.ยศพงษ์ยืนยันว่ามีโอกาสลดลงอีกแน่นอน
เราก็น่าจะพยายามเข้าใจก่อนว่าแนวโน้มมีโอกาสที่ลดลงแน่นอนแต่ถ้าเราคิดว่าเราจำเป็นต้องใช้ตอนนี้แล้วเราคิดว่ามันช่วยประหยัดเงินช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเราชอบในการใช้การขับขี่แบบนี้ผมว่าก็แนะนำจะซื้อในความจริงที่ผมบอกคือยังไงรถมันก็ราคาตกอยู่แล้วอะชื่อมันก็คือรถอะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันลดโดยที่ปกติมันก็จะไม่ลดลงไปขนาดนี้ถ้าเรามองว่าเราไม่ได้คิดจะขายรถปีนึง2ปีเราคิดว่าต้องใช้ได้8ปีแล้วเราก็ไม่ได้มีความกังวลว่าหลังจากนี้มันจะราคาเป็นยังไงเราก็ใช้งานไปเราประหยัดตอนนี้ก็อันนั้นก็ซื้อได้แต่ตราบใดไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุนหรอกเมื่อไหร่ขายก็ขาดทุนเมื่อนั้น